ลมหนาวมาแล้วแบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสวนทุเรียนที่เปิดตาดอกได้แล้วพร้อมรอบำรุงดอก และพร้อมขยายผลกันต่อไป แต่ต้องแสดงความเสียใจกับหลาย ๆ ท่าน ที่โอกาสมาพร้อมกับลมหนาวแบบนี้ แต่ยังไม่มีวี่แววที่ตาดอกจะเกิดเลยหนำซ้ำตาดอกพวกนั้นยังเป็นใบอีก ต้องบอกแบบนี้นะคะ เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว พืชจะกินอาหารได้น้อยลงจากการขาดน้ำดินจะแห้ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละค่ะ โอกาสเลยที่ดอกจะมาแน่ๆ แต่หลาย ๆ ท่านที่ดอกยังไม่มา กักโศกแล้วก็ยังไม่มา ใส่ปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เข้าไป ก็ยังไม่มาอีก เพราะว่ามันยังขาดฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นไงคะ ซึ่งนอกจากจะใส่ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ไปแล้ว ยังต้องใส่ฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้น เพื่อเร่งในการออกดอกด้วย เอ ออร์แกนิค สาหร่ายผงตัวนี้ เป็นสาหร่ายผงเปิดตาดอกเข้มข้น ใช้งานสะดวก ละลายน้ำง่าย อาร์จินินเพิ่ม สอง เท่า กระตุ้นการเปิดตาดอกได้ พอโอกาสสุดท้ายมาแล้ว แค่นี้จบแล้ว ออกก่อนได้ก่อน ออกก่อนรวยก่อน ออกที่หลังรวยช้ากว่า ลมหนาวมาแล้ว ดอกต้องออกแล้วนะคะ ใครที่ยังดอกไม่ออก แสดงว่าคุณยังขาดตัวฮอร์โมน หรือเอาตัวไซโตไคนินไปกระตุ้น อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณไม่ฉีดไซโตไคนินเข้าไป ออกซินจะเยอะ จะกลายเป็นใบ ดังนั้นคุณต้องรีบฉีดสาหร่ายนะคะ เพื่อกดออกซินและจิบเบอเรลลิน ถ้าไม่กดระวังจะกลายเป็นใบนะคะ เอออร์แกนิกสาหร่ายผงตัวนี้ ราคาปกติจาก หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เหลือเพียง หนึ่งซอง สองร้อยแปดสิบเก้า บาท พิเศษไปกว่านั้น ห้า ซอง จากปกติ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หรือทักแชทที่เพจได้เลยค่ะ